ผมนะครับเรียนจบทางด้านสัตวศาสตร์โคนมโคเนื้อนะครับผมอะทำงานประจำอยู่ผมเลยศึกษาในการเลี้ยงวัวเริ่มซื้อมาตั้งแรกครับสามตัวเนาะก็เน้นการผสมเทียมเพิ่มจำนวนภายในฟาร์มเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ของของวัวบราห์มันไทยนะครับให้มีระดับสูงขึ้นแล้วก็ราคาสูงขึ้นเป็นที่ต้องการของพ่อค้าหรือคนรักบราห์มันสวยงามนะครับฟาร์มผมนะครับก็จะเลี้ยงแบบผสมผสานนะครับก็จะมีทั้งให้อาหารในคอกแล้วก็เล็มแปลงหญ้าช่วงกลางวันนะครับบราห์มันตอนนี้ในฟาร์มผมนะครับมีอยู่ห้าตัวนะครับแล้วก็วัวนมมีอยู่ห้าตัวนะครับทำในสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วก็สองนะครับรายได้ของตัววัวนะครับตอบโจทย์ในในอาชีพเสริมว่าในปัจจุบันนะครับอาชีพเสริมอาจจะสร้างรายได้มากกว่ารายได้หลักนะครับสามารถเอาเงินตรงนี้ครับพัฒนาต่อยอดภายในฟาร์มได้อีกนะครับสำหรับในรายได้ของฟาร์มผมนะครับก็จะมีทั้งขายตัววัวแล้วก็ขี้วัวภายในฟาร์มนะครับเพิ่มเติมคือการผสมเทียมแล้วก็ขายแพงโกล่าอัดก้อนนะครับอันนี้ราวๆที่ผมได้นะครับก็อยู่ที่ สองแสน ถึง สามแสน ต่อปีนะครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมกิติรัตน์อินทนุนะครับชื่อโน่เป็นเจ้าของฟาร์มบราห์มันบ้านโฮ่งนะครับที่ตั้งฟาร์มนะครับอยู่บ้านห้วยห้าตำบลบ้านโฮ่งอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนครับ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
ทางผมนะครับเรียนจบทางด้านสัตวศาสตร์โคนมโคเนื้อนะครับซึ่งผมอะทำงานประจำอยู่ในส่วนของงานประจำผมผมก็เลี้ยงดูในในส่วนของสุขภาพสัตว์ของวัวนะครับผมจึงเลยเล็งเห็นว่าการเลี้ยงวัว สามารถต่อยอดได้ครับแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับอาชีพของตัวเองได้ครับในในระหว่างผมทำงานนะครับผมเลยศึกษาในการเลี้ยงวัวผมก็เลยเริ่มเลี้ยงแล้วก็เริ่มซื้อมาตั้งแรกครับสามตัวเนาะแล้วก็ศึกษา การเลี้ยงวัว ซื้อเพิ่มเข้ามาแล้วก็เน้นการผสมเทียมเพิ่มจำนวนภายในฟาร์มเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ของ ของวัวบราห์มันไทยนะครับ ให้มีระดับสูงขึ้นแล้วก็ราคาสูงขึ้นนะครับเป็นที่ต้องการของพ่อค้าหรือคนรักบราห์มันสวยงามนะครับ ผมเริ่มเลี้ยงตั้งแต่สามตัวนะครับจนปัจจุบันมีอยู่สิบตัวนะครับแล้วก็จะสามารถพัฒนาไปเรื่อยๆให้คนในอำเภอบ้านโฮ่งหรือว่าคนในภาคเหนือเห็นเล็งว่าการเลี้ยงวัวสามารถสร้างรายได้ทั้งอาชีพเสริมและอาชีพหลักและสามารถต่อยอดในอนาคตได้ครับ
พื้นที่ของฟาร์มเรามีขนาดเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อยู่หกไร่ครับแบ่งเป็นในส่วนของฟาร์มสามงานนะครับแล้วก็ในส่วนของแปลงหญ้าสามงานนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ในการปลูกสวนมะม่วงนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ในการให้วัวแทะเล็มนะครับ
รูปแบบการเลี้ยงวัวของฟาร์มเราครับ
รูปแบบของการเลี้ยงวัวในฟาร์มผมนะครับก็จะเลี้ยงแบบผสมผสานนะครับก็จะมีทั้งให้อาหารในคอกแล้วก็เล็มแปลงหญ้าช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ตอนเย็นก็จะกลับมาเลี้ยงในคอกอีกทีนะครับในการเลี้ยงในคอกนะครับผมก็จะให้ทั้งอาหารข้นแล้วก็อาหารหยาบนะครับอาหารข้นก็จะเป็นจำพวกพรีมิกแล้วก็ อาหารสำเร็จรูปนะครับในส่วนของอาหารหยาบนะครับก็จะเป็นหญ้าสดแล้วก็ฟาง แล้วก็แพงโกล่าแห้งเป็นหลักครับ
ช่องทางการตลาดของเรามีกี่ช่องทางครับ
ในช่องทางของการตลาดของผมนะครับก็จะมีอยู่สองช่องทางนะครับมีทั้งออนไลน์นะครับแล้วก็พ่อค้าคนกลางนะครับในทางออนไลน์นะครับก็จะเป็นทางเพจ เฟซบุ๊ก นะครับหรือไม่ก็ทาง ไลน์นะครับแล้วก็ในส่วนของพ่อค้าคนกลางก็สามารถพูดปากต่อปากแล้วก็พ่อค้าที่ซื้อขายกันตลอดมาอยู่แล้วครับ
ฟาร์มของเราเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
ในส่วนของฟาร์มผมนะครับก็จะมีวัวอยู่สองสายพันธุ์นะครับหนึ่งนะครับเป็นวัวสายพันธุ์บราห์มันนะครับแล้วก็วัวสายพันธุ์วัวนมนะครับ ในส่วนของบราห์มันนะครับ ผมก็จะเลี้ยงเป็นบราห์มันประเภทสวยงามนะครับแล้วก็ในส่วนของวัวนมผมก็จะเลี้ยงผสมขายเพื่อสร้างรายได้หมุนเวียนภายในฟาร์มนะครับบราห์มันตอนนี้ในฟาร์มผมนะครับมีอยู่ห้าตัวนะครับแล้วก็วัวนมมีอยู่ห้าตัวนะครับ
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มเราหน่อยครับ
สำหรับในรายได้ของฟาร์มผมนะครับก็จะมีทั้งขายตัววัวภายในฟาร์มนะครับแล้วก็ ขี้วัวภายในฟาร์มนะครับรายได้อยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ต่อปีนะครับและอาจจะมีการเพิ่มเติมคือการผสมเทียมแล้วก็ขายเพงโกล่าอัดก้อนนะครับอันนี้ราวๆที่ผมได้นะครับก็อยู่ที่ สองแสน ถึง สามแสน ต่อปีนะครับ
ระบบการจัดการของฟาร์มเราครับ
ครับในส่วนของการจัดการฟาร์มผมนะครับในช่วงเช้านะครับผมก็จะดูพฤติกรรมวัวครับในการเป็นสัตว์แล้วก็สุขภาพแล้วก็ให้ในพวกอาหารข้นแล้วก็ฟางนะครับก่อนที่ผมจะไปทำงานประจำนะครับ แล้วช่วงเย็นนะครับผมก็จะเอาวัวเข้าคอกแล้วก็ให้อาหารจำพวกฟางแล้วก็อาหารข้นเหมือนเดิมเลยครับ
ช่วยแนะนำเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะมาเลี้ยงวัวหน่อยครับ
นะครับในส่วนของที่ผมอยากจะแนะนำเกษตรกรยุคใหม่ที่อยากมาเลี้ยงวัวนะครับหนึ่งนะครับต้องศึกษาเกี่ยวกับสายพันธุ์วัวนะครับที่เราอยากจะเลี้ยงนะครับแล้วก็ดูในเรื่องพฤติกรรมนะครับแล้วก็สายพันธุ์แล้วก็ตลาดนะครับว่าเราสามารถขายไปทางด้านไหนได้บ้างเนี่ยครับแล้วสำหรับฟาร์มที่ที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับอันดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นการปลูกหญ้านะครับเป็นหลักครับเพื่อที่จะลดต้นทุนในการเลี้ยงนะครับเนาะศึกษาการเลี้ยงวัว การกินต่อตัวต่อวันนะครับแล้วก็ภายในพื้นที่นะครับวัวหนึ่งตัวต่อหนึ่งไร่นะครับในในการเลี้ยงวัวนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำไม่เกินสามตัวนะครับแล้วก็ดูในในส่วนของความสามารถของของในตัวเราว่าเราสามารถเลี้ยงเลี้ยงวัวที่เหมาะสมกับกับอาชีพในการเลี้ยงวัวนะครับเหมาะเหมาะมากน้อยแค่ไหนครับผม
ข้อดีของการเลี้ยงวัวครับมันตอบโจทย์ชีวิตเรายังไงบ้างครับ
ข้อดีของการเลี้ยงวัวนะครับหนึ่งนะครับรู้สึกผ่อนคลายทำในสิ่งที่เราชอบนะครับแล้วก็สองนะครับรายได้ของตัววัวนะครับตอบโจทย์ในในอาชีพเสริมว่าในปัจจุบันนะครับอาชีพเสริมอาจจะสร้างรายได้มากกว่ารายได้หลักนะครับก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็สามารถกลับไปดูแลครอบครัวให้มีความสุขแล้วก็สามารถเอาเงินตรงนี้ครับพัฒนาต่อยอดภายในฟาร์มได้อีกนะครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มครับ
ครับช่องทางการติดต่อของฟาร์มนะครับก็จะมีอยู่สามช่องทางนะครับหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่องทาง เฟซบุ๊ค นะครับก็จะเป็นทางเพจบราห์มันบ้านโฮ่งนะครับแล้วก็สองนะครับใน ไลน์ ก็สามารถติดต่อมาใน add ไลน์มาเลยครับในเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า ครับ